ก็ได้อัปเดตกันมาแล้วกับ map 99 คืนในป่า อัพรอบนี้มีถึง 3 คลาสมาให้ลองได้เล่นกัน แต่ละคลาสนี่ตึงๆ ทั้งนั้นสำหรับใครที่อยากฟาร์มเพชรแต่ขี้เกียจฟาร์มใน map 99 คืนในป่า พี่ขอแนะนำร้านนี้เลย DDEED SHOP มีทั้งบริการฟาร์มเพชรให้ หรืออยากได้ ID ที่มีคลาสพร้อมเล่นเลยที่ DDEED SHOP ก็มีนะ ทั้งไซบอร์กนินจาเอเลี่ยนมีครบ แถมยังมีบริการกด game pass ให้อีก บอกเลยว่า DDEED SHOP มีครบจบในที่เดียวลิงก์หน้าโปรไฟล์เลยนะทุกคนคลาสแรก Undead แหมเห็นแล้วนึกถึง Dead Rails เลยไอเทมที่ได้คือ Bandage 1อันเลเวลที่ 1 รับโบนัสทุกครั้งหลังจากการฟื้นคืนชีพ เหมือนกับว่าทุกครั้งที่เราฟื้นขึ้นมาเนี่ยเราจะเก่งขึ้นอะไรอย่างนี้เลเวลที่ 2 เราจะฟื้นได้ทันทีหลังตุยไป ก็คือโดยปกติเวลาเราชุบเพื่อนใช่ปะมันจะใช้เวลา 1-2 วิอะแต่ถ้ามีคนชุบเราตอนเราใช้คลาสนี้เนี่ยเราจะตื่นทันทีเลยเลเวลที่ 3 เมื่อตัวเราตุยเนี่ยเราจะมีเวลา 8 วิที่จะเคลื่อนไหวหลังความตายได้ เพื่อนใครที่ตายบ่อยเนี่ยน่าจะเหมาะนะคลาส2 Beast Master สาย summon สัตว์นี่น่าจะชอบกันนะตัวนี้ไอเทมที่ได้ขลุ่ยฝึกสัตว์แบบดี 1 อันเลเวลที่ 1 เราจะมีสเต็ก 3 ชิ้นที่จะอยู่ในกระเป๋าเราตอนเริ่มเกม ถ้าเรามีสเต็ก 3 ชิ้นในกระเป๋าเราเนี่ยเราสามารถอัญเชิญหมามาได้เลย 1 ตัว โดยมันจะหักเนื้อ 3 ชิ้นในกระเป๋าเราทุกครั้งที่เรียกมา และเราสามารถเลี้ยงสัตว์ได้สูงสุดถึง 5 ตัวเลเวลที่ 2 หมาป่าของเราจะวิ่งเร็วขึ้นเมื่อมันโจมตีเลเวลที่ 3 หมาตัวแรกที่อัญเชิญมามันจะเป็นหมาอัลฟาเลยคลาสที่ 3 Necromancer อันเมื่อกี้ summon หมาแต่อันนี้ summon ผีไอเทมที่ได้ไม้คาถา1อันเลเวลที่ 1 เราสามารถรวบรวมวิญญาณได้จากลัทธิที่ตายแล้วเก็บไว้ในคาถาได้ และเรายังสามารถชุบชีวิตลัทธิที่ตายแล้วมาเป็นพวกของเราได้ด้วย โดยจะใช้3วิญญาณต่อการคืนชีพลัทธิที่จะมาเป็นพวกเรา1ครั้ง เราสามารถอัญเชิญผีลัทธิได้สูงสุด 6 ครั้งนะเลเวลที่ 2 ลัทธิที่ถูกเราทำให้ฟื้นจะตีแรงขึ้นเลเวลที่ 3 ยิ่งเรามีลัทธิมากเท่าไหร่ เราก็จะมองเห็นกลางคืนได้ง่ายขึ้นเท่านั้นคลาสก็แอบโหดอยู่นะทุกคนใน 3 คลาสใหม่ที่พูดมานี้ใครชอบคลาสไหนสุดก็คอมเมนต์มาบอกกันหน่อย